Navigator ช่วงที่สาม ช่วงนี้สนับสนุนโดย ยาสีฟัน ซอล เค็มแต่แพง ตามทางนี้ครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการโดย นายสกุยบุยสนิท นายสกิดบิดสนุย ตามมาครับ นี่คือวิถีของชาวเลนะครับ และตอนนี้เพื่อนของเราสองคนก็อยู่ที่เรือเรียบร้อยแล้ว เอาชื่อกันนอนครับ เอาเฮ้ยโบกมือให้กล้องหน่อยครับ จะปีนขึ้นไปดูวิธีไหมครับ ผมว่ามันเปียก ผมว่ามันเปียกนะ
โอ้ใครก็ได้สองแถวมาแล้วบอกว่าแถวอะไรเนี่ยนะ
ไป เฮ้ยเหี้ยเก่งครับ
ว่าสองแถวไปไปเหมามาได้ไงมันมีมันมีไอ้มันลงจากชลบุรีนะ
เขาตอนนั้นก็คิดอะไรไม่ออกแล้ว
บ้างเลย
ไม่เคยมาด้วยไง
โอ้เบาโอ้โห เฮ้ยพี่ติ๊กยังปีนไม่ขึ้นมึงจะถ่ายทำไม
ไม่รู้เก็บทุกช็อต
ทุกสองคันได้ร้อยกว่าบาทเอง
ทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนั้นเขาก็แนะนำอะไรก็
ไม่ใช่แม่พูดถึงว่าหลังชลบุรีมา
เขาเขาแนะนำอย่างเดียวไง เขาแนะนำบอกเลยมีรถ
ไอ้พวกนี้มันไม่ได้หรอกเห็นหน้าแปลกๆไม่ได้หรอก หน้าไงเนี่ยนะมันมีมันมี
ไอ้นนท์เอากล้องมาถ่ายปูนี่เลย
ตอนนี้นะครับ
มันมีรถรอบเมืองด้วย
Navigator
แล้วมีรถเอแล้วนะ
วิธีการจับปู ใช่ไหมจ๊ะ
ครับนี่ครับจับปูครับ
เออมันหนีบ
จับปูครับ
เออนี่ไปค้างไหนกันเนี่ย
ค้างอยู่ขาทำพัง
แล้วก็นี่ก็คือการ
มันจับมันกัดนะไอ้สัตว์เดี๋ยวมันหนีบ
ที่ปูนี่ ปูมันหนีบครับ
เฮ้ยเอากินเปล่า
เฮ้ยนี่ปูอะไรอ่ะดูทำไมขายาว
เออ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับแมงวันตอมปากแอลครับ
น้ำ ไม่เกี่ยวปู มีฟองด้วยทำไมถึงมีฟองครับเนี่ย
นี่นี่นี่แมงมุมเนี่ยไหม
เออนั่นนั่นอะไรนะปูแมงมุมเหรอ
นั่นตัวอะไรฮะ
แมงมุม
เขาเรียกปูแมงมุมเหรอครับ มาดูปูแมงมุมไหมครับ
นี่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 ครับปูแมงมุมเอาแบบมีชีวิตอยู่นั่นไงจะถ่ายทำส่งอาจารย์
เฮ้ยทำเป็นเปล่า
นี่ปู ปูแมงมุม
โอ
เฮ้ยทำกินเป็นเปล่าเนี่ย
้ยมันง่ายจะตายลูกเอ้ย
เป็นแต่ สับสับสองซี่แค่
เนี่ย อะไรจะจะทำอะไรจะผัดหรืออะไร
เผาเผาย่าง
เผา
ย่างทั้งอย่างทั้งตัวนี่เลย
ขึ้นมาครับ
อย่างทั้งตัวนี่เลย
ทำไงมันตายไปใส่ใส่ใส่ไฟเลย
นะ ไม่เนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยทิมเนี่ยแหกปิ้งหน่อยไม่เราทิมอกเนี่ยเนี่ย ทิมอกเนี่ยเจ็บ
ตกลงใครเป็นพี่ติ๊กกันแน่วะ
นิดเดียว
เอาไม่หาตัวใหญ่แล้วตัวนึง
เออช่วยนักศึกษาหน่อยครับ
ตัวใหญ่ตัว
โดนกดจริงๆมากโอ้โหปวดหัวเลย
โดนมาเรื่อยๆครับ
Navigator
เออนั่นไงตัวใหญ่ก็แถมให้ตัวเรา มีกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปที่ตลาดเดี๋ยวก็หมดเกลี้ยงแล้ววันธรรมดาแย่งกันไปหาแล้วซื้อน้อยๆเดี๋ยวไม่มีปูกิน
กิโลโนนกิโล
เขาซื้อกันที
โลโลครึ่ง
สี่ห้าโลสิบโลนู่น มาทีอ่ะ ซื้อไปแล้วหลัวยกหลัวไปเลย
นี่ปูเบลเลอร์ดูเลย
เฉลี่ยเฉลี่ย เนี่ยเนี่ย
และนี่ก็คือปูทะเลที่เรากินกันใน
ตาย
ตายแล้วฮะ
วันนี้นะครับใช่ไหมครับ
ตายไม่ตายไม่ไม่ตาย
ธนนท์
ครับผม
เดี๋ยวพับชมสิ่งที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ